สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ตีสองครับบอสโจโทรมาปลุกว่าพ่อแหลมหายใจบ่ทั่วท้องนะครับดีพาเราไปโรงพยาบาลครับ
ทำไมไม่ให้นอน
เป็นไงล่ะพ่อ
เดี๋ยวฉันเข้าข้างในก็ได้
อ่ะจะนั่งกับพ่อกับพ่อละนั่งของไหนเป็นไง
เบ็ดเชียงจังซี่มันตีนสิโกบแหมตีนสิโกบมือสิจังเขาแหม
หนาวจีบ่เนี่ยหนาวปะ
ไปตั้งเปิดไฟ
มันก็
สัมผัสเอาไว้
มีแต่เลอะเอิกเอิก
อาการคืออย่างนั้นล่ะมันเคยเป็นครบรอบบ่
หวดก่อนไปหาหมอก็ยังสี่บ่
นี่เป็นมาแล้วครับเป็นไงก็อาการพอ
มันเป็นแน่นท้องเป็นเบ็ดชิงสิคือตีนสิตีนสิตีนสิยุ่มขาสิงอนี่แหม
อืมว่าแม่น้องเว้นเขาหามลงน้ำมันบ่
ผมว่า
จัก
เลยเจ็บคิงหรือ
คน เจ็บคิงกดดันหลายแล้วใช้กำลังหลาย
กลางเว้นเขาหามลงน้ำกลางคืนหามลงฝันบ่แม่นนี่หามลง
เรื่องกดดัน
กดดันหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบ่ยันเจ้าของบ่ได้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบ่
กดดันนั่นเรื่องเมียหมู่นี่ล่ะบ่ออกไปเบิ่งไปหยังบ่
นั่นเห็นบ่ผมว่าแล้วยายนุ่ยมื้อนี้ถามหาเด้
เอา
มันเป็นอีหยัง
เล่าเล่าเล่าซี่จะเล่าซี่เรียนให้เจ้าเด้
บอใสเป็นคนสั่งงานทางโทรศัพท์
เออ
ซุมื้อแม่หนุ่ยถือ
อืม
มื้อนี้เพิ่นถือ แต่ว่าเขาส่งหยังไปก็บ่อ่าน
อืม นั่น
ว่าสิไปเอา
แม่หนุ่ยก็บ่ฮู้เรื่อง
ไปไปก็ไปเฮ็ดงานเลยเนาะไปเฮ็ดงานของไฟเนาะ
ว่าเมียบอกมาให้กำลังใจพะนะเพิ่นว่า
บัดเพิ่นทายมาแล้วแม่หนุ่ยคอยเอาโทรศัพท์มาเบิ่ง
นะ
บอไซเขาสั่งงานทางโทรศัพท์
ปกติยายนุ่ยสิเป็นแดนเซอร์ครับปกติยายนุ่ยสิเป็นแดนเซอร์ตองอูอีกผู้หนึ่ง
จักเขาเฮ็ดหยังบ่ออกไปเบิ่งจักเที่ยมันก็เลยกดดันมันก็เลย
ปกติกับผู้ใดเฮ็ดหยังก็บ่ออกมาเบิ่งอยู่แล้ว
วันนี้เลยได้แค่สองครูผู้หญิงผู้ชายสี่คน
เบิดมื้อเบิดเว็นแหมจนว่าแล้ว
ผู้หญิงสองคน
อืมทั้งเพิ่นไปลักฉีดวัคซีนมาย้านมันเกี่ยวกับอิหยังน่ะนะ
อืมเจ้าคือกล้าขี่มาผมมึงเข็มสามผมมันไม่กล้าขี่ได้ผม
โอ้ยจะว่าจะได้ง่ายๆอั่นหมออนามัยก็ได้
ถือกำลังใจ
บ่ได้พูด
หมอสาธารณสุขแหม
อันนี้บอนี่ฉีดแต่มือไหนก่อน
วันที่ยี่สิบ
ยี่ยี่สิบบ่มื้อ
ฉีดยี่ห้อยังเอา
เมตาอีหยังนี่
เดลต้า
เอกตา
เอตา
เอสตาเซเนกา โอ้ย
ถามหยังก็บ่ฮู้เรื่องดอกมีแต่ว่าตาตา
โอ้ย
เออ
ปวดแขนปวดหลังปวด
น้ำตนน้ำโต
ข่อยว่าลูกอ่อนเมียต่อ
ฮะ
ลูกอ่อนเมีย
ขาดความอบอุ่นบ่
แม่น
บ้าคืออุ่นจนร้อนอยู่
อืม
แม่นบ่บ่แม่น บ่แม่นบ่ได้พักผ่อนแล้วก็ เข้ากะดึกบ่ ได้เข้ากะบ่
บ่บ่ได้บ่เข้ากะ
บ่ได้เข้ากะติ
เราบ่ชอบเข้ากะดึกเราชอบเข้ากะเช้า
บ่ ไม่ใช่หนุ่ย
หัว
แต่ว่า
หัว บ่เป็นหยังดอกหัวแล้วกลับคืนมาซั่น้
โอ ย เขา
กลับขึ้นซาหัวปานนี้แล้วแม่
เข้ากะเช้าบ่ได้
กำลังสิหลับในมื้อนี้อุตส่าห์ว่าขอนอนตะเวนนี่
โอ้ผมกำลังว่างหัว
นี่ตีหนึ่ง
เอ้า
ลงกำลังสิแบบหลับตาลงแม่
แม่นุ่ยว่า ให้นอนรอเบิ่งเจ้าของเบิ่ง
ซุมื้อนอนตีสี่ตีห้าก็เลยว่าเออมื้ออื่นสิไปจักตื่นห้าโมงเช้านะ
แม่นุ่ยว่านอนรอเบิ่งเจ้าของเบิ่งก่อนบ่ต้องรบกวนเพิ่นดอกเคี่ยวอยู่หั่นล่ะ อ่า
บ่เป็นหยังดอก
มันนอนไปคือมันสิคือมันสิวูบ
เดี๋ยวมันสิหนักไปหนาอีก
เออ
บ่กล้านอนย้าน
แห่งเหลียวผู้เฒ่าผู้เดียวไปแต่เชยชมอยู่นี่
ย้านเจ้าของนอนบ่ตื่นว่าซั่น
บ่ได้หยอก
บ่กล้านอนข้อยบ่กล้านอนดอก
เออ
ข้อยย้านข้อยบ่ตื่น
ตื่นขึ้นมาแข็งห่างๆเลย
เราอย่างเราไหน
อืม
อืม
แม่นุ่ยก็ต้มน้ำร้อนต้มยาหอมให้กินแล้วชงยาหอมให้กินแล้ว แต่ว่าเราบ่สำบายใจเราบ่กล้า
อืม
บุญทองบุญใส่บ่ล่ะพ่อ
นอนเรา
อืม
มีแต่เล่อแหม
มันเลอะเลอะลมออก
อืม
แม่นกันเขาอันหามนู่นน่ะไม่ไม่เป็นกระอักกระเอียนจังซี่บ่จังซี่บ่หรือจั่งใด
จริงบ่แม่นจริงฟึดฮึดสู้เขาแล้วเมียบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่เก่งก็ปล่อย
แบบแบบย้านล้มปล่อยตัวอยู่แม่นบ่
แต่ว่ากระแทกอยู่เด้อันมันตื้นเนาะ
เมื่อยอิหยังบ่
อืม
บ่เราเป็นคนขี้ตกใจพร้อม
อืม
ถ้าเราย้านหยังนี่คือเราสิช็อกสิหยังไปเลยอะ
น่ารัก หน้าเฟียดเด้ขึ้นมาจากน้ำแล้วหน้าเฟียดๆเด้
เอาเนี่ย
ผมยังได้ท่วงอยู่
อัน เสียก็เสียก็ ท่วงอยู่
ผมก็ยังท่วงอยู่ว่าเอ้าพ่อคือเป็นหน้าเฟียดๆซะดอกว่าเป็นอั่น ว่าเป็นอั่นดินสออิหยังมันเลอะหน้าเลอะหยังหน้าเป็นเฟียด
หน้าเปียกบ่ซื่อๆบ่
ๆแม่นอยู่ในคลิปแหม
หรือกระเพาะอาหารบ่กินข้าวบ่เป็นอาหารกินข้าวบ่เป็นเวลาบ่
เขาบ่ได้อีหลี
ถ่าย ถ่ายปกติบ่
ถ่ายก็ถ่ายก็ ถ่ายดีอยู่หมู่อยู่ได้
แม่นุ่ยว่าอั่นไปหาหมอนี่สิบอกเพิ่นว่าจั่งใดซั้น เป็นสะเม็นบ่เพิ่นสิรู้นำอยู่บ่ว่าเป็นสะเม็น
นี่โน่ล่ะ
เพิ่นก็สิวัดความดงความดันอิหยังคันความดันปกติมันก็
เออนั่นล่ะไปฮอดปึ๊บนับความดันปึ๊บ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 แล้วก็แล้วก็รอเบิ่งอาการของสามสิบนาทีหรือเอายาแก้ปวดหรือเอายาแบบว่า
ความหมายคือเราบ่กล้านอนซั้นเดะเราย้านเราบ่ลุก
ยาฉีดวัคซีนนี่มันมีผล ข้างเคียงบ่
ก็มีคนแพ้ก็แพ้คือกัน
บางคน
เพลงอย่าฟังฟังม่วนๆแต่ว่าเพลงพอนี่ม่วนอีหลี
เป็นอาการเริ่มต้น ความคนเป็นความ
เอ้าบ่เป็นหยังดอก
คือไปว่ามันมันจะดังที่นี่เลย
บ่เป็นหยังหลายแต่ว่าก็ ตื่นแล้วเห็นอาการเจ้าของบ่ดีก็ตื่นบ่บ่
อัน
อั่นแม่นุ่ยก็เที่ยวถามเราเดะว่าเรามีอาการอย่างอื่นบ่
ก็เคยเป็นยามนี่แหมตีหนึ่งตีสองแหม
อ่า
จะไว้ในบ้านนอนจังเทียได้นี่ ตั้งแต่หัวค่ำมามันเฮ็ด
อืม
มันเฮ็ดจังไดอยู่แต่นี่ บ่หลับจักเที่ย
กินกาแฟบ่
บ่ กินแต่โสมแต่พุ่นแหละแต่เว้น
คุยคุยจ่อยๆอีกนี่สิไปหาหมอสิไปบอกว่าจัง
สาวว่าหาวดงๆอะไรเนี่ย
เออ
อืมเดี๋ยวคันคันมันผิดปกติอีหลียิบความดันมันก็บ่ปกติดอกความดันเพิ่นวัดเบิ่งอัตราเต้นหัวใจ
เออ
คันว่ามันปกติทุกอย่างก็แสดงว่า เป็นจังว่าล่ะ
อ่าคิดแน่เมียบ่ให้กำลังใจแน่ดิ
เออ
วิตก
หรือว่าบ่ได้ไปจวดหลายมื้อคันได้จวดมื้อนี้มันเสด็จคักบ่หรือจั่งใด
เอาเพิ่นคิดคิดคิดคักอยู่
จังหวะนั้นครับอีกประมาณห้านาทีเลยครับโรงพยาบาล
เป็นท้องร่มดันหลายๆแหม จะเลิก
เดินทางงานเธอด้วย
เอาพี่น้องจังหน่อยไปโรงพยาบาลโกสุมบ่
อยู่บ้านจังก็จังซี่ล่ะตีหนึ่งตีสองจังซี่ล่ะ
นั่งรถไปนำกันครับ
ไปหาเหมารถเข้าไป
คนเลี้ยงช้างครับขับรถ
แต่นั้นเราหนาวเลยเนาะ
เดี๋ยวบอดโจเดินไปพาพ่อไปโรงพยาบาลซั่นห้อยก็ตกอกตกใจเบิด
รอบ รอบที่แล้วรอบที่แล้วไปกันนะเนี่ย
นี่แหมก็ตีตีสองแล้วเนี่ย
งวดที่แล้วก็หนาวบ่
แม่
งวดนี้บ่หนาวแต่ว่าสะเม็นบ่
ไอ้หนุ่ย พ่อแหลมครับ ไปเดี๋ยวไปน้องไปเบิ่งอยู่โรงพยาบาลอีกแค่นึง นะครับเดี๋ยวโรงพยาบาลโกสุม
ฝากไว้ใส่ถุงไอ้ปิ่น ย่าน เขาย่านเขานอนบ่ตื่น
เออ อืม ย่านนาราคาลาติ
แม่น
อืมเราเคยเป็นติพี่หนุ่ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะเราสิเป็น
แบบนี้ประมาณตีสองเนี่ยแบบนี้นะ
ช่วงนี้
อ
อ้วน
ทุกปีเลยอะ
ืม
อ่าเกือบทุกปีเนาะ
ขวบปีติเนี่ยขวบปีพอดีติหรือ
แม่น
เออสิมี
จั่งใด
แม่น
ปีหนึ่งสิเป็นเที่ยหนึ่งประมาณนี้แหละ
อืม
อืม
ตีหนึ่งตีสองน่ะ บอกให้นอนก็บ่นอนข่อยบ่กล้านอน
ตอนนี้
ข่อยอยากนอน
ย่านย่านหลับเตลิด
ไปแต่งงานหลายแต่บ่ได้บังไฟ เป็นรถ
เออ
เอาอีหลีก็ได้ดมควันนี่คือเก่าเลย
อืม
แข็งแรงเด้ถ้าได้ไปเล่นบั้งไฟแข็งแรง
เออแม่นุ่ยคือก็เลยว่าแม่นุ่ยสิอยู่กึ่งกลาง
อืม
ระหว่างสัน สันบ่ได้ลงไฟเห็นบ่คือเงินยังแต่ว่าป่วยบัดนี้
เออ อืม อืม
<laughs> แต่ว่าสันบ่ไปเล่น
โอ้นี่แหละนี่แหละที่ว่าที่บ่ห้ามเราเนี่ยติ
สันไปเล่นบั้งไฟ
เออ
บ่ป่วยม่วนซื่นแต่ว่าเงินเบิด
จะคุยเรียกเอาหยัง
เรียกเอาหยังเอาแนว เออ
เอา
ฮะ
เป็นได้ยิเรียกเอาหยังบ่เนี่ย
อัน เทิง
ลำบากใจบ่เป็นเมียบ่ด้วย
ลำบากใจดอก
อืม อืม
เทิงเอา
ส่วนมันอยู่หม้องอึดหม้องอยากหม้องหาเงินทุกข์เงินยากเฮ็ดจั่งใดเอ้า
ก็เลือกเลือกคนคือเก่าอะ
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> จักสิว่าไงแล้ว
อืมอันนี้ก็ยังว่า อยู่กับบอสกับซ้อก็ยังว่าใครได้แม่นบ่
บุญนำกันแจ้งแล้ว
แม่น
เออ เอาเห็นว่าเอารอเบิ่งอาการเนาะบ่เป็นหยังไรดอกซื่นหมอกกอกอยู่
บ่บ่เป็นหยังก็มาแล้วก็หาหมอแล้วกลับไปก็คือปกติ
อืม
คือความหมายคือใจเราอะน่ะเพื่อมาเพื่อความสบายใจ
เออพอพอหมอว่าบ่เป็นหยังแล้วก็คือเซาเลยนะ
แม่นเซาคิดเซากังวลนั่นน่ะ
อืม
เทิงอันนี้อีหนึ่ง
เขาเอิ้น
แต่ว่า
เอิ้นเป็นโรควิตก
ประจวบเหมาะกับว่า
เป็นทุกปีขึ้นทุกปีแล้วเป็นทุกปีครับพี่น้องปีละเทื่อ
ไปฉีดวัคซีนมาพร้อมหั้นน่ะเลาเลย
อืม
ได้พามาแบบนี้ปีละเทื่อ
อืม
ประมาณปีสองแบบนี้แหละปีละเทื่อแต่ว่าเทื่อนี้บ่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 หนักคืองวดที่แล้วเด้
อืม
งวดที่แล้วยังจะเป็นห่วงกว่านี้
เนาะ
อืม
เป็น
อันนี้เราเรายันเรายันนอนตื่นขึ้น
อย่านอนบ่ตื่น
ย้านนอนบ่ตื่น
ยันนอนบ่ตื่น
คือเลา อั่น บ่ได้เป็นหลายแต่ว่าเลาวิตกว่าเลาไปฉีดวัคซีนมานั่นน่ะเลาย้าน
อืม
ย้านว่ามีผลเกี่ยวกับวัคซีนจั่งซั้นจั่งซี้อือ
ผลข้างเคียง
ทอนกันหลายเรื่องเทิงไปเล่น เอ็ม วี เมียบ่ไปนำเออทอนกันนะแบบแบบแบบ
เออเออ
เอ้าเข้าห้องมามา
ผู้เฒ่าทอนเนาะ
มาด่าให้แม่นุ่ยเดะ
ครับ
เจ้าเป็นหยังกับข้อยเจ้าบ่แม่นเมียข้อยติ
อืม อืม
เจ้าคือบ่ไปให้กำลังใจข้อยเอ้าซุเที่ยเจ้าเฮ็ดหยังหนูก็คือบ่ได้อันนี้ซั้นดอก
บ่สรุปว่าสั่งงานผิดพลาดกันซื่อๆ
ปอใสเพิ่นมื้อนี้เพิ่นซุมื้อเพิ่นบ่ถือเดะเครื่องนี้
เออ
แล้วปอใสสั่งงานผ่านเครื่องนี้
อืม
แล้วผู้ใดทักหยังมาเลาสิบ่เคยอ่านบัดนี้พอเลาถ่ายเสร็จแล้วแม่นุ่ยเลยเอาโทรศัพท์มาเปิดเบิ่งแม่มาแต่งตัวปอใสว่าบอสเรียกแล้วออกมาอิหยังเอ้าพ่อใหญ่เจ้าคือบ่อ่าน
อ้าวข้อยว่าอ้าวมีหนึ่งคือบ่ให้ความร่วมมือผัวเนาะย้านผัวดังบ่
เออปกติอั่นผู้ใดสั่งงานทางนี้เนาะแม่นุ่ยสิเป็นคนรับตลอดเป็นคนอันนี้เพราะว่าเลาสิบ่ได้มาสนใจดอกว่าผู้ใดสิติ่งหยังมาเลาบ่ได้สนใจดอก
ครับ นอกจากซูเปอร์ตีโทรมา
เดี๋ยวนี้แต่กี้เข้าเครื่องนี้บัดนี้เพิ่นให้ถ้าเรื่องบั้งไฟให้เข้าเครื่องพู้นเบิด
<laughs>
แต่ว่าปกติเครื่องนี้เลาก็บ่ถืออยู่แล้วบัดมื้อนี้เลาคือถือถือญ้อนหยังเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเนื้อเพลง
อ
เพิ่นจำเนื้อืเพลงบ่ได้
ม อืม
อืม
ตอนนี้หมอกำลังมึงอยู่ข้างในอยู่ก็สิมึงอาการก็สิตรวจวัดความดันคือเก่าแล้วก็รอเมื่ออาการยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง
อืม
คือเที่ยเด้ประมาณนี้ถ้าบ่มีหยังปึ๊บแล้วก็หมอก็ให้ยาแก้วินแก้เวียน
ฉีดยาบำรุงให้เข็ม
เออยาบำรุงก็ประมาณนี้ล่ะ
ครับครับให้พี่น้องให้กำลังใจพ่อแหลมครับจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า
งวดก่อนเมื่อยเดะเนาะหัวหน้างวดก่อนเลาเมื่อยเดะเนาะ
ควรขอกำลังใจแฟนคลับเด้อ
เออ
กำลังสิรับเมนูทักมาอีพ่อแหลมไผถึงว่าจะต้องกำลังมาโรงพยาบาลไปส่งกำลังใจเด้อ
อืม
แฟนคลับแฟนๆมาแสดงกำลังใจ